สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Kerbal Space Program นะครับผมวันนี้ก็จะมาต่อเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งที่แล้วนะครับผมคือการที่เรามียานลำหนึ่งนะครับผมอ่า อันนี้นะครับผมเรามียานลำหนึ่งนะครับผมตอนนี้กำลัง พยายามจะเข้าสู่วงโคจรของโลกนะครับแต่ปัญหาคืออะไรคือไม่มีร่มชูชีพนะครับผมนั่นคือประเด็นหลักเลย ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำต่อไปนี้นะครับผมผมก็จะทำการ สร้างนะครับผม อย่างแรกก็เลยเรามีจุดวาร์ปตรงนี้นะนะครับผม alarm clock ซึ่งเราทำให้เรารู้แหละว่าโอเคเราจะ ต้องเตรียมการ ส่ง แบบกว่ากว่ามันจะพร้อมอีกอีกครั้งนี้เมื่อไหร่นะครับ โอเคซึ่ง ชิ้นส่วนที่เราเคยส่งไปแล้วนะครับเป็นชิ้นส่วนที่มีเขาเรียกว่า มี docking port นะครับผมซึ่ง คราวนี้แหละผมจะใช้ เป็นอะไร parachute module ผมจะตั้งชื่อชิ้นส่วนนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนที่ไว้สำหรับ ร่มชูชีพโดยเฉพาะอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค ทีเนี้ยแน่นอนเราต้องมีฐาน ชิ้นส่วนพื้นฐานของเราเลยนะครับผม เปลี่ยน ออกแบบนิดนึงก่อน ชิ้นส่วนพื้นฐานสำหรับโปรของเรานะครับผมชิ้นส่วนที่เป็น ไม่มีคนขับนะครับคือชิ้นส่วนแค่นี้เองแล้วก็ ร่มชูชีพข้างบนอย่างนี้นะครับผม จากนั้นอ่าผมอาจจะใส่ร่มชูชีพเพิ่มเข้าไปเพื่อกันเหนียว ไว้ นะครับผมก็จะใส่สักสองอันละกัน นะครับ ไม่พอนะครับเราก็จะใส่แผงโซลาร์เซลล์ไว้อีกสองอันละกัน เพราะว่าจะต้องใช้แน่นอน นะครับผมและชิ้นส่วนแค่นี้แหละครับผมที่ผมจะใช้สำหรับในการขับเคลื่อน ไปหา อ่า เรียกอะไรวะ ไปหา เจ้า ยานที่เหลือนะครับ โดยที่ใส่แค่นี้นะครับ แค่นี้เองนะครับผมชิ้นส่วนเท่านี้นะครับผม อาจจะมีเพิ่มนิดนึงแล้วกัน ไหนก็ไหนเพิ่มหน่อยแล้วกัน เพิ่มอีกข้างหนึ่ง นะครับ นะครับผมแล้วก็อะไรนะ docking อ่าใช่ docking port ชิ้นส่วนสุดท้าย docking port อันนี้นะครับ จะเป็นส่วนหลักๆเลย ที่ผมจะใช้ตอนอยู่ในอวกาศเนี่ยแหละครับผมชิ้นส่วนแค่นี้แหละครับที่จะเป็นชิ้นส่วนช่วยช่วยชีวิตเจฟ ดัคเคิลแมนของเรา แน่นอนเราก็ต้องปิดด้วย fairing นะครับผมเพราะว่า ชิ้นส่วนเหล่านี้มีชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย โอเคครับผม เราน่าจะพร้อมแล้วระดับหนึ่งนะครับผมทีนี้เราก็จะใส่ชิ้นส่วนที่เหลือนะครับในการส่งจรวดขึ้นไป ก็จะใช้แค่ ไม่เยอะมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรา ไม่จำเป็นต้องใส่เยอะเลยเราก็จะใส่ โอเคแล้วก็ใส่ ตัวนี้ ครับก็ใส่ Fuel transfer Fuel transfer ตรงนี้นะครับผม จะใส่คนแบบเดียวกันทั้งหมด สี่อัน สี่อันนี้นะครับ โอเคทีนี้ผมก็จะใส่อ่า staging ถัดไป นะครับ staging ถัดไปจะเป็น staging apparatus ที่เราไว้สำหรับส่งจรวดขึ้นไปนะครับ แน่นอนเราต้องใส่อ่าเดี๋ยวก่อนที่จะใส่ตัวนี้เราต้องใส่ตัว นี้ก่อน ทีเนี้ย เนื่องจากเรามี mod ล่าสุดนะครับผมคือ mod Staging Recover นะครับเราก็ต้องทำควรจะต้องมี ร่มชูชีพในแต่ละชิ้นไว้ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะ ช่วยทำให้เราเก็บตังค์กลับมาได้ จากที่เราเห็นนะครับงบในการสร้างจรวดแค่จรวดนี้ครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถือว่าเยอะเหมือนกัน ผมก็จะทำการติด ร่มชูชีพไว้ทุกๆอันเลย นะครับ รวมถึงอันนี้ด้วย นะครับโอเค และเผลอๆรวมถึงชิ้นส่วนเหล่านี้ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผม เป็นชิ้นส่วน parachute module ล้วนๆเลยนะครับผม เราก็จะทำการส่งขึ้นไป ในระดับความ กะไว้อันนี้ รวมทั้งเป็นวิธีที่เราต้องการด้วยนะครับ โอเคเมื่อพร้อมแล้ว อ่า สังเกตได้วงโคจรของตัว อพอลโล สิบสอง ที่กำลังเข้าสู่ ผิวโลกเนี่ย ไม่เหมือนเลย แน่นอนเราไม่จำเป็นต้องกังวลอะไรมาก งั้นเราจะทำการส่งขึ้นไปทั้ง แต่ที่ผ่านไปแล้วนะครับ เราก็คอยดูกันว่าเราเก็บตังค์ ได้หรือเปล่านะ ได้บินสองผ่านไปแล้วนะครับ ระเบิด เฮ้ย มันระเบิดว่ะ จริงๆไปนะครับผม โอเค เรากำลังขึ้น ความสูงที่เราต้องการแล้ว เราก็จะทำการ gravity turn นะครับ เริ่มทำการ gravity turn แล้ว รู้สึกว่า staging recovery ไม่ทำงานหรือเปล่านะ หรือเพราะมันเราไม่ได้ใส่ร่มชูชีพเยอะพอจนมัน หนักเกินไป เริ่ม gravity turn ต่อนะครับ โอเค เรามี เก็บมาได้ เก็บมาได้สองอัน โอเค นั่นก็เป็นเรื่องดีใจ แล้วเราเก็บตังค์คืนมาได้ โอเค สองพันกว่าบาท ก็เป็นเรื่องดี ครับคราวนี้เราเหลือแค่ทำให้เกิดวงโคจรนั่นเองนะครับ ดูก่อนว่าเราจะทำวงโคจรได้หรือเปล่า ใช้เวลาการ burn ทั้งหมดสองนาที โซเรียกว่า ยังต้องปรับหน่อย นาทีกว่าๆใช้เวลา burn ถามว่าใช้น้ำมันเปลืองไหมเปลืองแน่นอนครับเพราะว่า โอเคเรากำลังได้วงโคจรนะครับผม ไม่นาน เราใช้เวลา burn ทั้งหมด ยี่สิบสาม วินาทีในการ burn ต่อไปนะต่อไปนี้นะครับผม ก็จะเลื่อนเวลาเข้าไปนิดนึงให้เหลือประมาณสักสิบวิก่อนถึง Maneuver Node นะครับผม เราจะทำการ burn กัน อีกรอบหนึ่ง burn โอเค ทีเนี้ยผมไม่อยากให้มีน้ำมันเยอะเกินไปนะครับ ผมก็จะทำการถ่ายน้ำมันทิ้งไปก่อน อุ้ย ถ่ายน้ำมันนะผมทิ้งออกไปก่อนสองถังนะครับ เฮ้ย กดผิด นี่ โอเค ผมจะทำการถ่ายน้ำมันทิ้งออกไปสองถังแล้วนะครับผม เท่ากับว่าตอนนี้ มีสองถังที่ผมจะต้องเอาออกนะครับ สองถังนี้แหละที่ผมจะเอาออก โอเค เมื่อพร้อมแล้ว ก็จะทำการ สลัด สลัดทิ้งออกไปก่อนครับ จะได้ความเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผมให้ได้ความสูงตามที่เราต้องการเสร็จปุ๊บนะครับผม แน่นอนเราต้องทำการ set target ไว้นะครับ เพื่อจะปรับ องศานะครับผมให้มันเหมือนกัน เราก็ไปที่ ascending ascending node นะครับก็ ปรับ หกสิบแปดองศา ห้าสิบเจ็ดองศา ห้าสิบสององศา สี่สิบห้าองศานะครับปรับอีกนิดนึง สามสิบเจ็ดองศา ยี่สิบเก้าองศา ยี่สิบ ยี่สิบ เอ้ย สองจุดห้าองศา สองจุดหนึ่ง เอ้ย หนึ่งจุดห้าองศา หนึ่งจุดสององศา นิดนึงครับผม หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง โอเค เราได้ละ แต่ Apple Apps เราเนี่ยสูงเกินไปนะครับ ผมก็จะทำการลดความเร็วลง ผมไม่ต้องการให้ Apple Apps เนี่ยสูงนะครับ ผมก็จะอยู่ที่ประมาณ นี้ละกันนะครับผมในขณะที่ Ascending Node ก็โอเคอยู่ ประมาณนี้นะครับผม ใช้เวลา burn ทั้งหมด สามสิบห้า วินาทีนะครับเราก็จะทำการ หันไปหา maneuver node ของเราอีกทีนึง คราวนี้แหละครับงานช้างก็คือตรงที่ว่ามันไม่เหมือน Rendezvous ทั่วไปอีกครั้งนะครับผมเพราะว่าอะไรวงโคจรอันเก่าเนี่ย มันกว้างมากๆนะครับผมดังนั้นเรามีโอกาสคลาดเคลื่อนได้เยอะมากนะครับ เช่นเดียวกันมันเราแต่มันก็เหมือนกับที่เราทำ Rendezvous ก่อนหน้านี้คือถ้ามัน นำนำไปเราก็แค่ปรับให้มัน วงแคบลงแค่นั้นเองนะครับ โอเค สามสิบห้าวิดังนั้นผมจะทำการวาร์ปละ วาร์ปเวลาไป วาร์ปเวลาอีกนิดนึงนะครับผม โอเคว่าเสร็จแล้วนะครับผมอีกสามสิบห้าวินาทีเราจะทำการ burn เอ้ยไม่ดิอีกประมาณครึ่งของสามสิบห้าก็ประมาณสิบห้าวินาทีในการเราจะทำการ burn นะ เราไม่มีเวลาอีกกันอีกหน่อยนึงได้ละ แล้วก็เราจะทำการ burn ในเร็วนี้นะครับผม โอเคเรา burn ตอนนี้ละ โอเค burn เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เราได้วงโคจรที่ โอเคมุมเดียวกันแล้วนะครับผมกับอันนู้นนะครับผมแต่มาเช็ค Periapse กับ Apoapse ก่อนนะครับผม Apoapse เนี่ยแสนหนึ่ง Periapse เนี่ยอยู่ที่เจ็ด หมื่นนะครับดังนั้นผมจะลด Periapse อ่า Apoapse หน่อยหนึ่งดีกว่า โอเค ไม่น้อย ไม่มาก ไม่มากเกินไปนะครับผม เพราะ สิ่งที่ผมจะทำคือให้มัน ค่อยๆลดไปอย่างนั้นแหละ นะครับ โอเค เอาละ กว่ายานลำนี้จะวนมาถึงอีกตั้งสามวันนะครับผม เราก็มีเวลาที่จะเตรียมอะไรต่อมีอะไรได้เยอะเลย นะครับผม ระหว่างนี้ โอเคครับ มาดูภารกิจกันของเราที่ค้างคากันอยู่นะครับ มีเวลาภารกิจมากเลย ทำ Orbital Station อันเนี้ยเลยไม่ทันได้ทำสักทีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโอกาสได้ทำกันละ เฮ้ย กดผิด เรา ส่งขึ้นไปได้ไหมครับผม มาดูกันหน่อยดีกว่า ตอนนี้ถังน้ำมันสำรองเรา ถังน้ำมันสำรองล่าสุดนะผม ปรับความสูงมันให้อยู่ที่ ห้าแสน นะครับผม เพื่อ ที่ สูงมากขึ้นนะครับผม แต่แน่นอนตอนนี้น้ำมันเราก็เหลือประมาณนี้นะครับ เราอาจจะทำการลดระดับลงให้เหลือประมาณสัก สองแสน หน่อยละกันเนาะ ผมก็จะทำการลดระดับความสูงลงดีกว่า เหลือสัก สองแสนห้า นะ ไม่ต้องเยอะ โอเค ประมาณนี้นะ โอเค ซึ่งประเด็นคือเรายังไม่รู้เลยระยะเวลาการเบิร์นใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ แต่ทรัพยากรของยานลำนี้มีเหลือเฟือเลยนะครับ เอาเป็นว่าน่าจะใช้เวลาไม่นาน เราก็จะทำการ วาร์ปไปก่อนเลยละกัน วาร์ปอีกนะครับผม คาดว่าไม่น่าใช้เวลานานเกินนะครับ ในการที่จะเบิร์น นะครับ โอ เค เราก็หันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะทำการ burn นะครับ ปล่อยอีกนิดนึงนะครับผม โอเค ประมาณนี้เราก็ทำการ burn อีกสัก อ่ะตอนตอนถึง node พอดีเลยแล้วกัน สองวิ ประมาณนี้ สาม สอง หนึ่ง burn นะครับ ได้วงโคจรตามเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือประมาณ สองแสนห้าหมื่น เช่นเดียวกันครับผมก็จะทำการลด ระดับ Apple Apps นะครับผม อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหมือนกัน โอ้ โอเคประมาณนี้นะ ใช้เวลา burn ทั้งหมด สิบสาม วินะครับผมผมก็จะทำการ หันไปหา Maneuver Node เหมือนกันนะครับผม สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องบอกละตอนนี้ขยะในอวกาศเรามีเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีหลายชิ้นที่เรา ปล่อยให้มันโคจรรอบ โลกไปแล้วเราไม่สามารถเก็บอะไรเก็บมาได้นะครับเพราะมันไม่ไม่เข้าสู่ แรงโน้มถ่วงของโลก เราจำเป็นก็ต้องปล่อยกลับ เราก็ ใช้เวลาเบอร์สิบสามวิดังนั้นเราก็ต้องค่อยๆเข้าใกล้ไป ก่อนถึงสักอ้อเอ้ยเกือบเลยเกือบเลย เกือบเลยแล้วเนี่ย สิบสามวิใช่ไหมครับผมก็จะทำการ burn ก่อนสักหกวินาทีนะครับ ห้า เจ็ด burn นะครับผม burn เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเราก็ได้ Apoapse กับ Periapse เนี่ยสองแสนห้าพอดีเลย นะครับ ก็เป็นยานลำนี้ก็อย่างที่ว่านะครับ เป็นถังน้ำมันสำรองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเก็บไว้เติมน้ำมัน แล้วก็เติมน้ำมันให้ให้เต็มแล้วก็นี่อะไร น้ำมันสำรอง ระหว่างนี้เราทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็ เดี๋ยวผมทำวิดีโอครั้งหน้าแล้วกันในการที่จะทำการ docking สองตัวนี้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยผมต้องกลับปรับอะไร Apple Apps เอ้ยตัววงโคจรนี้ให้เข้ากันก่อนแล้วกัน สำหรับวิดีโอครั้งนี้เดี๋ยวติดตามชมกันครั้งหน้าแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับผม